ไม่ว่าจะแบกจะยกจะย้ายก็แทบไม่ต้องออกแรง ถังน้ำมันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยเทของเหลวในถังได้อย่างหมดจด เฮ้ยก้าวทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ผมกำลังเทน้ำมันออกอยู่ครับพอดีน้ำมันมันเหลือก้นถังอะผมเสียดาย
แล้วใครเขาทำกันแบบนี้ล่ะ เขามีตัวช่วยอยู่ นี่เลย รถยกสูงถังน้ำมัน ตัวช่วยเบาแรงขั้นสุด ถังใหญ่แบบนี้บอกเลยงานนี้หมูหมู ไม่ว่าจะแบกจะยกจะย้าย ก็แทบไม่ต้องออกแรง ถังน้ำมันขนาดใหญ่ดูเล็กจิ๋วไปเลย มาพร้อมระบบล็อกเบรกเท้ากันรถลื่นไหล หากจะทำการยกย้ายถังน้ำมัน ให้ใช้รถยกโอบตรงกลางถัง และหมุนตัวจับล็อกเอาไว้ให้แน่น เพียงเท่านี้ก็สามารถยกถังขึ้นได้อย่างง่ายเลยฮะ ถังน้ำมันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยเทของเหลวในถังได้อย่างหมดจด ยกถังน้ำมันวางซ้อนกันได้ ประหยัดพื้นที่ต่อการจัดเก็บสุดๆ เป็นไง อึ้งอะดิ เขาก็มีตัวช่วยให้อยู่ ใครก็จะไปยกเองเหรอบ้าไปแล้ว
ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยแต่แล้วน่ารีบถอยออกอย่าไปหลงรักมันเชื่อแป๊บเดียวก็เสียใจหรอก
ดีเจเต้ รีมิกซ์
ถ้าจะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดี